สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆชาวราชาอาสานอกครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวก๊อกน้ำมันของ วี อาร์ ที แซด อาร์ นะครับผม เป็นก๊อกน้ำมันแท้ใหม่นะครับ นี่ครับ ก๊อกน้ำมันนะครับ ผลิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนแปด ปี หกหก ครับผม ทุกวันนี้ยกเลิกการผลิตไปแล้วครับ เมื่อต้นปีครับ นี่ครับก๊อกน้ำมันครับผม รหัส สาม อาร์ ครับ ผลิตที่ในประเทศไทยครับ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีมาแค่ก๊อกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันครับว่ารหัสนี้มัน แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ครับ จะมี จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรว่า bubble มานะครับ bubble จะมีแบบนี้ครับ นี่ดูโลโก้ครับ ฝั่งขวานะครับ นี่จุดสังเกตนะครับ นี่ฝั่งซ้ายนะครับ นะครับ แล้วก็มีรอยปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกับรูทาง รูทางออกน้ำมันนะครับ ตรงปั๊มหนึ่งครับ ตัวนี้รูทางออกครับ เหล็กตัวนี้จะถอดไม่ได้นะครับ ทองเหลืองตัวนี้จะถอดไม่ได้ครับ จะเป็นทองเหลืองครับ ตัวหนังสือครับ จะมีทั้งสี่ตัวเลย สี่ด้านครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ อันนี้ number N สามสิบเก้า ครับ เห็นไหมเนาะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือจุดสังเกตครับ ว่าของแท้นะครับ ตูดโลโก้ ตูด เป็นลักษณะนี้ครับ ของแท้จะแยกชุดขายแบบนี้ครับ เรามาดู มาดูชิ้นส่วนต่างๆครับ ตัวนี้เป็นลูกบิดครับ ลูกบิดก๊อกน้ำมันครับ จะแยกขายนะครับ ถ้าเป็นของศูนย์จะเป็นแบบนี้ครับ ลูกบิดก๊อกน้ำมันนี้ยังมีผลิตอยู่ครับ พี่ๆน้าๆสามารถไปเบิกได้เลยครับ รหัสนี้ครับ ตัวนี้เป็นน็อต น็อตยึดนะครับ น็อตยึดนะครับ น็อต น็อตยึดก๊อกน้ำมันนะครับ สำหรับคนชอบสายเดิมครับ น็อตยึดก็มีเบิกอยู่ครับ พี่ๆน้าๆไปเบิกได้เลยครับ ไปเบิกที่ศูนย์ได้เลยครับ นี่รหัสครับ ตัวนี้เป็นแหวนรองน็อตครับ แหวนรอง เอ่อ จะเป็นแหวนประเก็นครับผม ประเก็นกระดาษเรานะครับ ยังมีผลิตอยู่ครับ ไปเบิกได้เลยนะครับ ไปเบิกได้เลย ประมาณนี้ครับ จะแยกขายทุกชิ้นครับ ถ้าเป็นของแท้จะเป็นลักษณะแพ็กเกจแบบนี้ครับ เป็นครับเป็นทั้งผลิตเก่าและผลิตใหม่เลยครับเป็น เป็นทั้งผลิตยุค เก้าสิบ หรือว่าผลิตยุคใหม่เลยครับ จะเป็นแบบนี้ครับจะแยกขาย ก็คือจะมีแค่ตัวก๊อกมาลูกบิดจะแยกขายน็อตจะแยกขาย ครับประมาณนี้ครับก็คือในเส้นปะนี้จะเป็นชุดชุดใหญ่ สายจะแยกขายครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ให้ก็ได้ครับแต่ถ้า ใคร มีปัญหาเรื่องรถ TZR VR โทรมาเบอร์นี้ก็ได้ครับผมให้คำปรึกษาได้เท่าที่ผม มีความรู้ครับ หรือว่าอยากได้ part อะไรตัวไหนสนใจอยากไปเบิกเอง โทรมาเลยครับโทรมาหรือว่าทัก Facebook มาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้ไป ถ้าท่านไหนมีเวลาไปเบิกนะครับแต่ถ้าท่านไหนไม่มีเวลา ก็ ฝากผมไปเบิกหรือว่าให้ผมหิ้วมาก็ได้ นะครับประมาณนี้ครับของแท้ก็จะประมาณนี้ครับ มีกองทั้งบนทั้งล่างถอดไม่ได้ครับถอดได้แต่ตัวบนครับ ครับผม ลักษณะนะครับประมาณนี้ครับมีรอยปั๊มตาสอง ฝั่งนะครับแล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่า ตาตาบล็อกนะครับตาบล็อกจะอยู่ตรงข้าม รูน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ ตูดใต้ตูดจะเป็นนี่ครับโลโก้แบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบไหนนะนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม มีตามี number ด้วยครับนี่ครับเห็นไหมเนาะ ครับประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม